ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมตอนเช้าๆครับผม ผมมีเพชรบรรณาให้ดูอยู่คู่หนึ่งนะครับผม ตัวนี้ เป็นไม้ที่รากใช้ได้เลยนะครับผมกับไม้ต้นนี้นี่ ก็กำลังผลัดใบนะครับผมกำลังผลัดใบสำหรับไม้ต้นนี้ ก็โครงสร้างดีครับผมสวยกิ่งเมมก็โอเค ก็แต่ข้างบนให้สองกิ่งนะครับผมเริ่มจะแตกความแล้วสำหรับไม้ต้นนี้นะครับผม ส่วนต้นนี้ก็โอเคกำลังออกช่อดอกมานะครับผม เป็นช่อดอก อันนี้กิ่งเยอะมากสำหรับไม้ตัวนี้ อันนี้ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งใดๆทั้งสิ้นนะ ปล่อยกิ่งธรรมชาติไว้เลยนะครับผมปล่อยกิ่งธรรมชาติ พูดบอกใครชัดเด้อ นะครับผมต้นโตโตล้วนขนาดนี้นะเทียบให้ดู ต้นขนาดนี้ครับผม ก็ คู่นี้นะครับผมไปใน ราคา600 บาท 600 บาทไม่มีค่าส่งนะครับผมไม่มีค่าส่งฟรีค่าส่ง600 บาทนะครับผมคู่นี้หาขั้นไหนจะ กินดีรับไปนะครับผมมาแบบตรงๆนะ หาตังค์ช่วยผู้ป่วยไม้คู่นี้ก็จะให้เงิน คนยายในหมู่บ้านไปหาหมอ มาหาผมเมื่อเช้าผมเองก็ไม่มีปัญญาเหมือนกันก็ สุดแล้วแต่ท่านไหนจะไปเลี้ยงนะราคา600นี่คุ้มที่สุดแล้วก็ไม้ต้นนี้นะครับผมสวยทั้งคู่ ต้นโตๆนะครับผมกับเพชรบรรณาคู่นี้โอเคครับผมเช้านี้มาแค่นี้นะครับผมจะได้รีบไปทำงานนะครับผมแล้วก็ตอนเย็นค่อยพบกันใหม่นะครับผมส่วนไม้ที่คุณพี่จองไว้นะครับผมเดี๋ยวผมส่งให้ พรุ่งนี้นะครับผม ก็ขอโทษด้วยเพราะว่าผมไม่มีเทปกาวหมดนะครับผมก็ขอบคุณครับผมขอบคุณและสวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ